สวัสดีครับผมบัวใหญ่ไซกะจิ๋วซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Rune Slayer กันอีกครั้งนะหนูๆและวันนี้เป็นการเล่น Multi Class ครั้งแรกของพี่ในเกมนี้ ซึ่งมันจะเป็นคลิป Progression วงเล็บ ไม่ noob to pro เพราะพี่จะเตรียมของมาไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะฟาร์มไม่ไหวแล้วหนูๆซึ่ง build ที่พี่จะทำในวันนี้ จะเป็น Sword Master สามสิบ Warrior เออหนึ่งซามูไรแล้วก็ สิบสอง Thief นะ ซึ่ง stat ที่เหลือเนี่ยกว่าจะเวลห้าสิบเนี่ยก็ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวพี่ไป อืม ไป up เอาในแบบว่า ตอนเล่นจริงๆเออไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันหวังว่าบิวพี่จะไม่แตก นะ ก็ถ้าใครพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โยโยโย ก็วันนี้พี่จะมาทำ noob to pro อีกแล้วนะ ซึ่งพี่จะทำในส่วนของ Sword Master บวก Thief แล้วก็บวกคาตานะนะ ซึ่งตัวละครพี่จะชื่อโยเนบวยเอ้ย โยบวย ไป โยบวยมาละ พี่บอกเลยเราจะเริ่มต้นด้วยการเป็น Warrior เราจะไป Warrior สามสิบ ในในหัวของพี่นะ Warrior สามสิบ เอ่อซามูไรหนึ่งแล้วก็ Thief สิบสอง แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเป็นไงน้องๆ แผนพี่น้องๆว่า work หรือเปล่า เฮ้ย ซึ่งอันดับแรกนะครับน้องๆ เออพี่จะทำการโกง นะ พี่จะทำการโกงพี่จะทำพี่จะพยายามโซโล่คลิปนี้ให้ได้มากที่สุดนะ ซึ่ง ถ้าเกิดน้องๆแบบว่า อยากจะทำอะไรพวกเนี้ยพี่แนะนำให้น้องๆเนี่ยไปปั้นบิว พี อี แล้วฟาร์มของให้ตัวรองก่อนนะเพราะว่า เออ บิวโอกาสแตกค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ซึ่งเนี่ยพี่มี Vampire Ring ตรึนมีอิ อิเซเคียว เวลิซึ่งบวก AGI สามสิบซึ่งมันเป็นแบบว่าหลังที่ไม่ require level นะครับของสาย AGI มันมีของสาย AGI แบบของ INT มะแต่ของ Strength อ่ะมันต้องเป็นของเยติซึ่งเยติอ่ะมัน ต้องการเลเวลนะครับ ซึ่งก็เลยแบบว่าอืม อืมจะช่างมันแล้วกันแล้วเราจะใส่ Thief Ring ซึ่งแหวนอันเนี้ยไปซื้อได้ในทุนด้านะครับมันจะบวกยี่สิบ บวกเยอะกว่า เอ่อของโลกปกตินะซึ่งเหมือนพี่จะลืมในส่วนของ Warrior แต่ไม่เป็นไร เราใช้นี้ปุ๊บเราใส่ bag ไปด้วย ใส่ดิ นี่ไงพี่ไปทำ quest มาละพวกแหวนแวมไพร์อะไรพี่จะทำ quest อะไร ไปเรียบร้อยแล้วนะหนูๆ แล้วก็เราก็ใช้ skill book dual weapon เลยนี่ไง ได้ใช้ สองดาบตั้งแต่ต้นเกม อืมพี่มีอะไรอีกอะอ๋อ Golden Fairy ต้องเวลสิบห้าโอเคจริงๆพี่อยากจะใช้หัวหนูมากเลยนะแต่ว่า แม่งไม่ drop อ่ะดิ พี่เลยช่างแม่งแล้วกัน และอันดับแรกนะครับ หลังจากเราเตรียมของอะไรเรียบร้อยเนี่ย ก็มาคุยกับกิวตรงนี้ป๊ะป๊ะป๊ะ หลังจากเนี้ยก็เข้าสู่ช่วงที่สนุกที่สุดในเกม เย้ ฟังจากเสียงพี่ก็รู้ละ คือการรับทุก quest จาก quest board แล้วก็ เอ็น พี ซี แล้วก็ทำแม่งให้เสร็จทุก quest เย้ สนุกจังเลย โอเคครับ baby ซึ่งตอนนี้พี่ก็ทำ quest board จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็พร้อมที่จะไปทำ quest ตีบอสเมนเด็กคิงนะ แล้วก็เลื่อนขั้น แล้วก็วนมาทำ quest ซ้ำแล้วก็เลื่อนขั้นเพื่อไปเมืองถัดไปนะ แต่ก่อนอื่นเลยนั้น พี่จะทำการไปเตรียมของสองสิ่งกันก่อนนะครับ ก็อย่างที่หนูๆรู้กันนะว่าพี่เนี่ยเลือกคลาสต้นเกมเป็นคลาส Warrior นะ ซึ่ง Warrior เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือแบบว่าเราสามารถโซโล่ต้นเกม ได้เกือบหมดนะ เกือบทุก content สำหรับของต้นเกมนะ เพราะว่า Warrior เนี่ย มี passive ที่สามารถใส่ชุดเกราะหนักหรือชุดเกราะ heavy ได้ ซึ่งมันให้ stat ที่ดี และสิ่งสำคัญเลยก็คือมันให้ค่าเกราะที่เยอะมากๆ ทำให้แบบว่าเรารับ damage ได้ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่พี่จะไปเตรียมนะครับ นั่นก็คือเกราะ อย่างที่สองก็คือ สัตว์เลี้ยง ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ย พี่จะเลือกเป็น slime ดำนะ เพราะว่า slime ดำเนี่ย มี damage เยอะที่สุดในเกมนะ เพราะมันมี passive มันคือถ้าเกิดตีแล้วติดพิษเนี่ย มันจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ max เอช พี นะ หรือว่าตามเปอร์เซ็นต์เลือดนี่นั่นหนู นั่นก็คือสองสิ่งที่เราจะไปเตรียม ซึ่ง ชุดเกราะอันแรกของพี่เนี่ยมันจะเป็นชุดเกราะเหล็กก็อยู่ถ้ำเดียวกับ slime ดำเลย ก็ เดี๋ยวพี่จะไปจับ slime ดำแล้วก็เอาไปตีบอสเมนเด็กคิงกัน โอเค ได้เรียบร้อยแล้วนูนู เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขุดแบบ กูขุดแม่งกระจุยอะแร่เหล็ก ไอ้เหี้ยกว่าจะจับติดโอ้โห ซึ่งตอนนี้เราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็พร้อมที่จะไปตีบอสเมนเด็กคิงกันแล้วนะน้องๆ แต่ก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า เออพี่จะตัดข้ามไปเยอะๆมากเลยนะแบบ พี่ยังไม่ตัด ช่วงฟาร์มให้น้องๆดูเลยนะครับ เพราะว่า มันน่าจะน่าเบื่อนะ แล้วก็ ให้ตัดช่วงฟาร์มลงเนี่ย น่าจะตัดคลิปพี่ชูลง OnlyFans ให้น้องดูน่าจะดีกว่านะครับ น้องน่าจะสนุกมากกว่าดูพี่ฟาร์มนะหนูๆซึ่งเดี๋ยวพี่จะตัดช่วงฟาร์มไปหมู่บ้านถัดๆไปเลย โอเคปะ baby ดื่ม แม่งตีแทบไม่เข้าอ่ะเล่นอันนี้ตอนต้นเกมแทบจะโซโล่ได้ทุกอย่างอ่ะ โอ้ยโดนกูอ่ะ แค่หลายๆคนเนี่ยเขามองข้ามในส่วนของ stat armor ไปแต่ armor แม่งเก่งมากอ่ะ มันโคตรถึกอ่ะ โอเคน้องๆเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำการไปตบ Rat King แล้วนะหนูๆ เออพี่จะตบพวกบอส โลกหนึ่งให้หมดเอ้ยเมืองหนึ่งให้หมด นะเราจะได้เวลกันโวยๆ บอกว่าเราไปถึง ป่าเอลเนี่ยเราจะเวลยี่สิบห้าได้อีโวเผ่าเซราฟิมของพี่นะ พี่บอกเลยหวังว่าบิวเคียนี่มันจะไม่แตกนะเพราะว่าพี่ขี้เกียจทำไมมันน่าจะได้เป็นทั้ง pvp แล้วก็ พี วี อี ไปด้วยถ้าเกิดบิวมัน work อย่างที่พี่จินตนาการตอนชุบวู้ไว้นะซึ่งเออหวังว่าให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วกันนั่นหนูๆ ไม่งั้น น้ำพี่จะแตกไปทั่วคอมหลังจากเล่น เกม Rune Slayer แล้วบอกควยเอ้ยบิวกากไอ้เหี้ยกูขี้เกียจเล่นแล้ววะ อะไรพวกนี้ หวังว่าตอนที่มันไปทุนด้ามันจะจังไหว พี่บอกตรงพี่ไม่อยาก พี่ขี้เกียจปั้นบิว pvp มากเลย อยากอยากเล่น pvp นะบิว pvp แม่งปั้นโซโล่แม่งค่อนข้างยากอยู่นะ ประเด็นอ่ะไม่ใช่รอยหรอกหนู เฮ้ยลืม ลืมไปเลยนะครับว่าเราต้องคุยกับ แก๊งไอ้เจมก่อน แก๊งไอ้เจมอยู่ตรงนี้เฮ้ยอย่าโดดไม่ถึง โอ้แม่งกัดจังเลยไอ้สุด โอเค อันนี้ เราได้ quest ตบ Rat King แล้ว ที่เราน่าจะสบายสบาย เปิดปั๊บพี่จะ โอ้ ทำนี่กู เอ damage เราแรงอยู่นะ เนี่ยพี่ไม่ต้อง parry ไม่ต้องอะไรเยอะเลย การเตรียมของไว้มันดีอย่างนี้นี่ เฮ้ยเชี่ยวเคาน์เตอร์ไปแล้วเคาน์เตอร์ไม่ติดเฉย โอเคเลือดหนึ่ง โอ้เกือบแตก โอ้ยเมื่อกี้เลือดหนึ่งพอดี หลังจากเนี้ยบอสพวกตัวต้นเกมเนี่ยก็บอกตรงนะหนูๆคือแบบเฮียสาย warrior เราแม่งโซโล่ได้แบบเกือบทุกตัวพี่แบบ ตบ Laser Fang ตอก Goblin King โอ้ยเฮียแม่งแบบ easy ฟาร์มจนเวลยี่สิบห้าแล้วอัปเกรดเผ่าเซราฟิมเป็นสี่ปีก เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ physical แล้วก็กว่าจะพี่แบบว่ากว่าจะฟาร์มไปถึง Basilisk เนี่ย พี่ก็แบบเวลสามสิบเรียบร้อยแล้วหนูๆคือหลังจากเวลสามสิบเนี่ยพี่ก็เลือก Sword Master นะเพราะว่าแม่งเท่แล้วก็ Berserk ตอนเนี้ยไม่เห็นเขาบอกมันไม่ค่อยเก่งแต่ ไม่รู้ไงพี่ไม่สนใจเพราะพี่มาเพื่อความเบียวแบบฟันแบบชุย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 เนี่ยเข้าใจป่ะน้องๆพอพี่เลือก class อะไร subclass อะไรเสร็จเนี่ยก็บอกตรงนะ ว่า Basilisk ที่ทำมันจะมีแบบว่าท่าที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยแข็งได้ แต่สิ่งเดียวที่ Basilisk ทำให้พี่แข็งเนี่ยก็คือหำของพี่เนี่ยแหละที่มันแข็งว่าแม่งโดนพี่ตบแบบเปรี้ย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 โอ้โห easy easy แล้วก็ power up อะไรพวกนี้พี่ก็ลงไปในส่วนของ เป็น add class เพิ่มเป็น multi class เป็น thief เพิ่มขึ้นมา ไปจนถึง สิบสองมั้ง ไปเกาะสาม สิบสอง แล้วก็เพิ่มคาตาน่า สายซามูไรมาหนึ่งเพื่อถือคาตาน่าเบียวๆ เฉยๆนะ ซึ่งพี่ไม่สนเรื่องความเก่งจริงกูก็กลัวสนพอสมควรแหละแต่ว่าขอเบียวก่อนแล้วกัน ขอเบียวดับเลือดแต่นี้ก็บอกตรงนะครับ ไม่มีอะไรเลย คือจบเมืองสามใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่สิ พี่จบเมืองสองใช่ไหม พี่ไปฟาร์มเมืองสามทำทุก quest ฟาร์มเมืองสี่ไปตี Runic Vale แล้วก็ไปซุนด้าแบบฟาร์มแบบว่า โอ้ยชิวๆสบายๆผมจะหลับ โอ้ย baby ตอนนี้พี่เรียกว่า noob to pro พี่เนี่ยพี่ไปฟาร์มจน เวลห้าสิบแล้วนะ แล้วก็เป้าหมายของพี่เนี่ยคือ การ ไปตีบอสสามตัวนะหรือว่าไป test build ไป test build ของพี่เนี่ยโดยการตีบอสได้สามตัว easy easy หรือเปล่า กูไม่รู้เหมือนกัน แต่นี่ก็คือ stat ของพี่นะครับ สามสิบสอง warrior หนึ่งซามูไรเอามาถือดาบเลือดเฉยๆห้าพระ สิบสอง thief สิบสอง thief เนี่ยเอา skill ในส่วนของ backstab นะหนูๆ แล้วก็อีกอย่างหนึงนะครับ ที่พี่เอาพระมาห้าเนี่ย เพื่อพี่จะเอา skill Holy Shield อันนี้ แต่น้องๆจะทำเหมือนพี่ เพราะว่าไอ้ไอโลเคียนเนี่ยมันสเกลตาม ค่าสปิริตของเรา เฮียกูมีสปิริตอยู่สามสิบหกเนี่ย แม่งตีทีเดียวไอ้เฮียโอ้โหมังกรตีทีเดียวทะลุแบบ พอจะทะลุ โล่พี่อะโล่กูระเบิดหมดอะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะไปแบบว่า ตี เอ่อ Ice Golem เยติ แล้วก็มังกร มั้ง อืม โชว์ skill ให้น้องๆดู แต่น้องอาจจะสงสัยนะว่า พี่ครับ พี่ยังไม่ได้ไปตีมังกรอะไรเลย แล้วทำไมพี่แบบว่ามีชุดมังกร มีเยติอะไรพวกนี้ น้องโปรดรู้ไว้นะครับ บางที ขอทานอาจจะมาใน รูปแบบยูทูบเบอร์บางคน ซึ่งถ้า น้องๆเนี่ยอยากจะเป็นคนที่ทำทานนะน้องๆสามารถจอย Discord ของพี่ได้นะ เพราะว่าพี่พร้อมเป็นขอทานที่ขอของน้องๆตลอดนะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องในนิดหลายๆคนมากนะครับ ที่ช่วยพี่ฟาร์มแล้วก็เอาของมาบริจาคคนจนๆอย่างพี่นะ เพราะพี่ขี้เกียจฟาร์มครับ <laughs> ไม่มีอะไร พี่เปื่อย เฮ้ยมีคนตีอยู่ no my friend no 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 let me ตีด้วย ไม่ยอมอยู่คนเดียว น้องได้เวลาโชว์แล้วปะวะ บิวที่กูสาปั้นมา โชว์ความเก่งให้โลกรู้ไป บอกแล้วซามูไรบวย ไปรีบไป เฮ้ยน้องเสียงมึงโคตรดังเลยวะ อุ้ยดูความถึก ดู damage นี่ขนาดไม่ได้ใช้ skill เลยเลย ปึ๊บ ปบปบปบ รอพี่ชาร์จร้อยดู รอพี่ชาร์จร้อยนะ โอเคเปิด field เปิด buff ไปรีบไป อ๋อล้มแล้วดิล้มแล้วดิหนู ปะปะ ถอยมาเปิด field โอ้ย field มันใหญ่ขึ้นตาม stack ของเราอื้อ เฮียทำไมบอลจังวะ คิดว่าจะ อันนี้วันนี้เนี่ย ตายแล้วน้อง ถ้า hyper armor ปะ สบายสบาย สบายก็เฮียแล้วไอสัตว์เกือบแตก เลื่อนเลยเย้ยมาละกูเจอเซิร์ฟที่เยติยังไม่ตาย เดี๋ยวเจอกูให้สุด เชี่ยกูโดนเยติทับหน้าเหลี่ยมเลยไอสัตว์ <laughs> คุย โอ้ my god อ้าวเฮียเสียงเกมหอยโอ้แย่แล้วไม่เป็นไรเนาะฟังแบบไม่มีเสียงเกมไปก่อนนะหนู ก็ เดี๋ยวน่าจะเหลือ สิ่งสุดท้ายที่เราต้องไปทำแล้วนะก็คือการไปตีมังกร เฮ้ย พี่มานะโอ้ คนอย่างเยอะ เฮ้ย บัฟกูทีมังกรจะเกิดแล้ว เฮ้ยมาแล้ว มันยังไม่ได้อินไว้กูโซด แม่งเลงเลย ผมว่ามันจะไม่ตีโดนกันนะในนี้ โอเค พี่จะใช้ skill เนี้ยรอมันล้มคือแบบไปเที่ยวมังกรน่ะ แม่งเข้าไปใกล้ทีเฮียโดนโบหมดอะ โอเค รอมันล้มอย่างเดียวช็อตนี้ไม่ยัง phase หนึ่งก็ phase หนึ่งเราเข้าทำ damage ได้โอ้โหไอ้นั้นใช้หนูโอ้สบายแล้วได้ไง แม่งลดลดเป็นน้ำแน่นอนอะ เฮ้ยดีนะกัน damage ให้นิดนึง ไม่โดนปะโอเค อืม โอ้ อนุญาตบัฟเกิน เฮ้ย เฮ้ย กดเคาน์เตอร์ผิด ผมพี่เอาเคาน์เตอร์ไว้เลขสี่แล้ว โอเค เฮ้ย ปะ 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 หลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้หน้า หน้าฟ้า โอ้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  โอ้ โอ้โอ้พระมีพระอยู่ โอ้ยดีใจเออ เออจังโดนอีก ขออนุญาตนะ เออ ผมมากพัก ขอบมากครับมีพระด้วยดีจริงพี่ควรไปปั้นตัวพระแล้วผมรักพระที่สุดเลย นี่สไลด์มาสไลด์หนอนไอ้เหี้ยแตกโอเคแม่งล่างสองแล้วไปเลยพิษหนู ทำหน้าที่ เนี่ยไม่อยากอินไว้กู เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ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 เนี้ยกู กูดีเข้าช่องทัน โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนแบบ โอเคโอเค สไนด์อย่างเดียวแล้วแม่งล้มเฮ้ย เชี่ยแม่งค้าง เฮ้ยพุ่งไปโอ้ โอ้ เฮ้ย สไลด์หนี เฮ้ยเกือบ แม่งจอนี้
ไม่ไหวแล้ว
พระได้โปรดชุบกูที เฮ้ยเฮ้ยกูตื่นกูตื่น โอ้ let's go ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเอ่อ progression multi-class ครั้งแรกของพี่แล้วก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของพี่ด้วยนะเพราะว่าทำแต่ละทีแม่งบิวแตกทุกทีไอ้เหี้ย ซึ่งเอ่อบอกตรงนะครับตอนนี้ Rune Slayer ก็ ไม่ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเลยก็มันเป็นแบบ ซ้ำคอนเทนต์ใหม่ก็ไม่อัปเดตมาแล้วก็ ตอนนี้มันตอนที่พี่อัดอยู่จะเป็นอัปเดตเอ่อ อัปเดตอีเวนต์ฟาร์มของแบบเราไปตี มอนที่เวลใกล้เราแล้วก็เอาไปสุ่มของจะได้ของมาตกแต่งผ้าคลุมหลังสวยๆอะไรพวกนี้ ก็พี่ตอนนี้พี่ไม่รู้แล้วพี่จะเล่นเกมอะไรน้องๆก็แนะนำพี่ได้นะเพราะตอนนี้ก็เป็นช่วงแยบแล้ว ไม่แบบหมดไฟพี่รอดู Roblox นะว่าตอน Roblox ปล่อยออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่พี่คิดว่าเกมนี้น่าจะลงหลัง Roblox ปล่อยน่าน่าจะลงวันที่ สิบสองมั้ย ของเดือนนี้ไม่รู้เลยเดี๋ยวดูก่อนก็คือ Roblox ปล่อยมาวันหนึ่งปุ๊บพี่ลง Rune Slayer ป่ะก็น้องๆอยากเห็นพี่ทำคลิปอะไรหรือทำคลิปไหนๆก็บอกกันได้นะครับแล้วก็ เออ อยากให้พี่ปรับอะไรตรงไหนก็ พิมพ์มาใต้เอ้ยพิมพ์มาใต้พิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์เอ้ยแม่ง เริ่มพูดไม่ช้าอีกแล้ว ไม่เข้าใจว่ะ นะไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามากันด้วยนะครับ baby อุ้ยโอ้ยหอมแข็งก็ไม่ใช่ ก็ ไม่มีอะไรแล้วถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับนี้ผมพี่โก๊ต ไอเคบอมบีต้องขอลาไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ